ปืนพลาสมากุหลาบดำ ก็เป็นปืนอัปเดตใหม่นะ หลังจากอัปเดต patch ใหม่ Free Fire มา ก็เป็นยังไงกันบ้างนะ หลังจากอัปเดตมามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง สุ่ม ไอ ดี Free Fire เก้า บาท versus เก้าสิบเก้า บาท อันไหนจะคุ้มกว่ากันมาดูกันเลยครับ เก้า บาทมันจะได้เกลือนะทุกคนผมไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่เลยไปสุ่ม เก้าสิบเก้า บาทกันเลย นี่ครับได้เป็นปืนซองควงอัพเวลนะทุกคนเนี่ยเข้าเกมมาก็มีพร้อมท่าเต้นเวลเจ็ดให้เลยนะทุกคน เว็บนุกเกอร์โซนมีระบบอัตโนมัติเติมเพชรด้วยนะครับ เพียงใช้ ยู ไอ ดี แล้วก็มีรหัสขายด้วยหลักร้อยจนถึงหลักหมื่นคุ้มๆเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันมาดู อันนี้ก็จะเป็นของที่อัปเดตเข้ามาใหม่สำหรับสายฟรีนะทุกคนสายฟรีสายเติมสามารถสุ่มได้หมดเลย ในตู้โกลอยอนแล้วก็มาสุ่มกันเลย ยี่สิบ ใบ สามสิบ ใบ สี่สิบ ใบ ห้าสิบ ใบผ่านไป หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แต่น่าจะตามการันตีนะทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งอ่ะ น่าจะตามการันตีแหละ ตอนนี้เราเหลืออยู่อีกประมาณสิบใบนะ เฮ้ย ห้าใบทุกคน ครั้งท้ายไป จัดไป ตู้ม สุดยอดไปเลย หมดตามการันตีนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ผมกะว่าจะไปแบบเล่นปืนดีทั้งเกมได้ไงแต่ก่อนหน้านี้ผมได้สุ่มไปแล้ว แล้วก็ลองไปเล่นดูเว้ย ประมาณ สี่ห้า ตาไม่เจอปืนพลาสมาสักกระบอกเลย อันนี้ก็จะเป็นสาวนักบอลนะทุกคน ผมก็สุ่มไปแล้ว ได้เป็นที่เรียบร้อย หมดตามการันตีเช่นเดิม นี่ปืนพลาสมาอยู่ไหน ก็ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน damage หนึ่งแล้วก็แม่นยำหนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ใครอยากสุ่มก็ไปสุ่มกันได้ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ